ขอบคุณน้องชายนะครับ บอกแล้วครับผมตัวจริงไม่มีลำครับผมชัดเจน ไวมากๆ ขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอให้น้องบอสนะครับ แล้วน้องบางมีความสุขกับรถคันนี้ครับผม Ford Mustang ขอให้ค้าขายร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขับขี่ปลอดภัยสนุกสุขใจในทุกเส้นทางครับผม ซื้อไปใช้ก็ขอให้สนุกสนานขอซื้อไปขายขอให้มีกำไรเยอะๆนะครับโชคดีโชคดีรวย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 น้องนะโชคดีโอ้โห มาถึงจอดปุ๊บ ยางสดเลย พี่ผมอยากได้ อยากจะซื้อจัดไปครับโอ้โห ถึงที่จอด บอกเลยสุดๆ โอ้โห สุดยอดสุดยอดรั่นจริงครับคันนี้ ขอบคุณนะครับน้องบอสน้องบังครับผมก็ยังมีรถแต่งรถบ้านรถซิ่งรถสปอร์ตอีกมากมายเลยนะครับ ให้มาเลือกสรรกันได้ผมมีแต่รถสวยๆทั้งนั้นครับผมที่กู๊ดคาร์รถซิ่งฮะ ยินดีเลยผมต้องการซื้อขายแลกเตือนครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สอง สี่ ห้า ห้าครับผมเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์ตรงนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆยินดีด้วยกับน้องบอสครับน้องบังด้วยครับผม ยินดีเลยยินดีเลยยินดีเลยอยากได้รถสวยๆมาหาพี่ยอดได้นะฮะยินดี อ่านี่รถแต่งรถซิ่งรถบ้านสปอร์ตแล้วก็ใครที่กำลังหารถสปอร์ตรถแต่งรถซิ่งรถบ้านนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ไว้ผมในช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเวลามีรถใหม่ๆเข้ามา คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ การมาของรถทุกคันนะครับ นี่ Audi ที ที เอส นะครับคันนี้ นี่เลยครับผม สวยนะครับสวยนะครับ รอเนื้อคู่ตัวจริงอยู่เหมือนกันครับวันนี้ก็ โคตรแจ่มนะวันนี้โคตรแจ่ม สวยจริงครับสวยจริงครับ อ่าก็ลงตัว เนียนเลยเนียนเลยท่อเธอนี่ลั่นๆเลยนะ โอเคนะผมก็ขอบคุณ น้องบอสแล้วก็ บังนิดอีกครั้งหนึ่งครับผมที่มา อุดหนุนนะครับ Ford Mustang นะฮะ กับพี่ยอดยินดีเลยครับผมซื้อไป ใช้ก็ขอให้มีความสุขนะครับผมขอให้ร่ำรวยขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางนะครับ ซื้อไปขายก็ขอให้มีกำไรเยอะๆนะครับขอบคุณน้องทั้งสองมากๆครับผมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆเหมือนหมานะน้องนะ ทำกิจการงานใดค้าขายตรงไปตรงมา ก็ต้องร่ำรวยอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ปกติ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ